เราจะเป็นผู้นำ
คนไทย เราคนไทย ต้องปฏิบัติตน ต้องปฏิบัติตน อยู่ในกรอบของกฎหมาย ในกรอบของกฎหมาย และยึดหลัก และยึดหลัก ความสงบ ความสงบ ความสันติ ผมในนามศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนลำปาง ขอขอบคุณทุกท่านที่เกี่ยวข้อง ขออำนวยพรให้ทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญ ขอเปิดการฝึกอบรมณบัดนี้ สวัสดีครับ
วันนี้มาสู่ศึกษา วันนี้มาสู่ศึกษา ผู้นำถามว่าเราทำล้านนาใช่ไหมเนี่ย
สอง สอง หนึ่ง
ผู้นำทางความคิดเนาะผู้นำจะต้องมี คนห้องไว้มีอาวุธ มีอาวุธทางปัญญาเนาะผู้นำจะต้องมีความรู้ผู้นำจะต้องเป็นคนที่สามารถนำความคิดกับคนได้
ที่เข้มแข็งเราจะเป็นพลังแสงแห่งความหมายวนารีจะสวยงามและพลางพลายด้วยผู้นำที่กระจายอุดมการณ์มีความรักมีเพื่อนพ้องและน้องที่มีความ
ไทยรวมเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทย
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
จะจงรักภักดีต่อชาติ
จะจงรักภักดีต่อชาติ
ศาสนา
ศาสนา
และพระมหากษัตริย์
และพระมหากษัตริย์
ผู้นำแก่นำเปิ้ลน่ะเก็บ เก็บขยะ เก็บขวดเก็บอะไรอย่าง เกิดสะอายเลยคือเขาทำเป็นตัวอย่างไว้ค่ะ สองข้างค่ะ ข้างค่ะกลางสองข้างเลยค่ะ
มีความรักมีเพื่อนพ้องและน้องพี่มีความดีความฝันมาผสาน
เราจะมาฝึกพูดในที่ชุมชน ผู้นำที่นั่งอยู่ในที่นี้ท่านจะได้พูดในที่ชุมชน ทุกคนวันนี้คนละสองรอบคิดอะไรอยู่ในใจเอาง่ายๆ
สิ่งไหนที่มัน ทำให้เพื่อนมีความสุข
เราจะเป็นผู้นำที่เข้มแข็งเราจะเป็นพลังแสงแห่งความหมายวนารีจะสวยงามและพรางปลายด้วยผู้นำที่กระจายอุดมการณ์มีความรักมีเพื่อนพ้องและน้องพี่มีความดีความฝันมาผสานขอเป็นแรงกายใจให้เบิกบานคือจุดหมายอุดมการณ์ผู้นำ ผสานขอเป็นแรงกายใจให้เบิกบานคือจุดหมายอุดมการณ์ผู้นำโอ้ชีวิตมี
เจ้าของบ้านก็ได้รับเกียรตินะครับจากท่านประธานได้ขึ้นมากล่าวคำอวยพร ก็ขอเรียนเชิญ
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับกับผม ในนาม กำนัน ปอกกำนันสมยศนะครับเนาะก็ ขอสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะครับ
ขออวยพรให้ครอบครัวของท่าน ประสบสุขและสมหวังทุกประการโดยนะครับ และก็ขอให้ท่านแขกผู้มีเกียรติ ได้ร่วมสังสรรค์ ในงานขึ้นบ้านใหม่ของคุณสุมิตรา สนุกสนานเต็มที่
เริ่มขึ้นมาครับก็ ไปทำงานหาเงินกับภรรยาเนาะหลายปีนะครับที่เพื่อจะได้บ้านหลังนี้ขึ้นมานะครับ ก็พยานวันนี้ที่ผมได้มีความพร้อมนั้นนี่ผมก็ เชิญชวนแขกผู้มีเกียรตินะครับที่ได้เข้ามาร่วมงานในวันนี้ หากว่างานในวันนี้ถ้าหากมันขาดตกบกพร่องหรือว่าอย่างมันขาดตกบกพร่องจะได้ก็ต้องขอกราบประทานอภัยตัวเองนะครับ
ชีวิตมี
ท่านนายอำเภอตำบลเวียงเฉาะครับ แล้วก็ท่านกำนันตำบลน้ำแฉะนะครับ ท่านนายก ตำบลน้ำแฉะแล้วก็ ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมแสดงความยินดีกับท่านผู้ใหญ่บ้านน้ำเยอะของเรานะครับ
คนที่เข้าไป มีวิสัยทัศน์พัฒนาให้กับชุมชนคนบ้านน้ำเยอะ เพราะฉะนั้นวันนี้แล้วผมมองแล้วอ่ะท่านผู้ใหญ่ เป็นคนที่ มีมานะอดทน
ต้องอาศัยจากประสบการณ์ และก็การเข้าร่วมอบรมเดือนตีมูเฮากำลังได้ ปฏิบัติกันอยู่ในวันนี้นะครับ เพราะนั้นก็ขอให้ท่านผู้ใหญ่นะครับ ทำงานโดย ทำงานแบบมีความสุขในการทำงานนะครับขอบคุณครับ
เป็นผู้ใหญ่บ้าน นำเยอะ ขอแนะนำภรรยาตะกี้ลืมไปภรรยาคือนาง ดลยาสุ่มเฟยนะครับ ซึ่ง จะพัฒนาหรืออยู่ได้ก็ ต้องภรรยาจ้างเข้าหลังเป็นผู้กั้มนะครับเนาะ
ผมวิธี น้อมรับนะครับทาง ทางเจ้าพายเจ้าบ่าวนะครับหรือว่าเป็น เคยหรือเป็น ลูกบ้าน ของผมนะครับ
รับเกียรติเป็นประธาน เป็นสักขีพยานในงานมงคลสมรสระหว่าง คุณบุญเกิ้ง และนางสาวคำไฮในวันนี้นะครับที่จริงเนี่ยผมฟังภาษาเหนือรู้เรื่อง นะครับผมเคยมาเป็นประหลัดน้อยๆที่เวียงสา นะครับ บ้านหลวง และก็นาหมื่น นะครับ รู้สึกรู้สึกว่าคุ้นเคยกับท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่เป็นอย่างดีนะครับ
ได้ลูกเต็มบ้านได้หลานเต็มเมืองนะครับเพื่อขยายชุมชนของเราให้มีความเข้มแข็งนะครับแล้ววันนี้ก็ขอ ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
แขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับที่ได้เสียสละเวลานะครับมาในงาน มงคลสมรสนะครับ ของ นะครับเนาะก็ ทางเจ้าภาพนะครับก็บ่มีสิ่งที่จะตอบตอบแทนนะครับก็มีแต่ความจริงใจและก็ เสียงเพลงมอบมอบเป็นความสุขนะครับ
โลกข่าวทุกเมื่อ
น้องก็ทำนาเกลือ ขายเกลือเพื่อซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่
คือความ
ฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือ